สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเพาตะลุวันพาเพลินมาแล้วน้องมื้อนี้มากับบรรยากาศวันที่สิบเอ็ดมิถุนาเนาะมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อนี้เป็นวันเกิดอาจารย์ไปพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เราอาบน้ำอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราอาบน้ำออกมาว่าพี่น้องเขาไปไปเดินดีเอ้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณคร
สุขัสันต์วันเกิดค่ะพ่อ
บสวัสดีครับพี่น้อง ครับขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ร่ำร่ำรวยรวยโชคโชคมันมันจุบจุบรักนะจุบจุบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณอีแม่ครับแต่ว่าผมจำได้ว่านี่
อ่ะอ่ะโทษเด้อว่าให้เพิ่นคนเห็นน้ำดอก
เอาคือบ่เห็นขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับเมื่อวานนี้ไอ้หนุ่มแล้วก็ให้ค่าขนมมาอยู่ขอบคุณไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มให้ค่านั่นเค้กวันเกิดมาห้าร้อยบาทขอบคุณหลายๆเด้อไอ้หนุ่มเด้
แม่น ครับ ครับขอบคุณไอ้น้องนุ่งอีพ่ออีแม่เฮาสุคนผู้ที่ฮู้จัก
อ
ผู้บ่ฮู้จักก็ขอบคุณ ที่สำคัญขอบคุณลูกสาวนะครับ น้องแววขอบคุณอวยพรให้อีพ่อมาให้แต่มื้อเช้านี้พุ่นนะครับเมื่อวานกับวันเกิดเพิ่นคือกันว่านนี่
ทุกๆแมน แมน เมื่อวานกับวันเกิดลูกสาว
แม่นครับอีหลาอยู่ดีมีแฮงคือกันร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าทุกข์อย่าจนทำมาค้าขึ้นเด้อลูกเด้อนะครับ
ค่ะ
เกิดแค่มื้อคล้ายๆกันกับพ่อ
แมน
ลื่นกันคนละมื้อ
แล้วจะจีว่ากันกันก้อนมือพ่อมือหนึง
นะครับ
<laughs> เป็นเอี้ยพ่อมือหนึง
เอาคือเป็นซั่น <laughs> นะครับพี่น้อง
พี่น้องเขาก็จะว่า <coughs> โอ๊ยโอ้โทษโทษเด้อพี่น้องเด้อ I love you <laughs> นะอันพี่น้องก็จะว่า คือบ่เห็นลงคลิปมาสองมือแล้ว
ค่าสามเขาอยู่
อู้ยยากหลายพี่น้องเอ้ยค่าสามเข่าค่าไปโลกาสามเข่าแต่มือโลกาพุ่นละ
ค่าสามเขา เนี่ยน้ำพันเลย
โลกแล้วแล้วก็สองมือพันไปโลกาแล้วก็สามเข่าบ่แม่นดำที่พี่น้องไปสาม
อืม แฮ่งยากกว่าดำ
โอ้ยบัดนี้ยามมื้อแลงมาเมียหลายบัดนี้ เอามื้อวานนี่ก็เมียอีกแล้วว่ายามมื้อแลงมามันเหยียบเอวพี่น้องเขาว่าคือบ่ทายพี่น้องเขาเบิ่งแหน่พอพอตายว่าเอาบ่เป็นหยังดอก อันเพิ่นรู้จักอยู่ดอกว่าเฮายากว่าซั่น
แม่นนะครับ
ยากเฮายากว่าซั่นเออบ่กล้าถ่ายลงต่ำๆนี่นี่เพิ่นใส่ชุดโป้ใส่ชุดวันเกิดมื้อนี้เพิ่นใส่ชุดวันเกิด <laughs>
นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเรานะครับ
คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องเขาคือเก่าคิดฮอด
แม่นครับ ครับ
เอฟ ซี สุปู่สุคน
บ่แม่นตามตามปกติทุกๆปีก็สิอยู่บ้านแพง
แม
นะครับ
่
คือคือปีกายนี่ปีกายขอบขอบคุณพี่เล็ก
น
ขอบคุณไอ้หนุ่มขอบคุณอ้ายน้องนุ่งเฮานะครับสุขุสุคนขอบคุณอีแม่ปีขอบคุณอีพ่อโต้งนะครับ
แม่น แม่น
ปีนี้ก็ได้อยู่ไกลกันแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องปี่นี้อยู่ไกลกันแหน่
แม น คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่า ครับนะครับ
ฮอดคิดถึงคือเก่าปีกายนี่ปีกายนี่พี่เล็ก
นะครับ
โอนเงินมาให้เฮาได้ไปซื้อ
กุ้ง
กุ้งซื้อปลาหมึกเนาะพี่เล็กว่าไปซื้อมาสู้
แม่น อืม
กันกินเด้อก็เลยได้ถ่ายคลิปอยู่ปีกายนี่เนาะ
ครับ นะครับและที่สำคัญขอบคุณอีพ่ออีแม่ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ เอ่อปีนี้ที่
<laughs> ปีนี้ก็สิได้ซื้อคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ ที่สำคัญขอบคุณ
เก่าคือเก่า
มาล่างอีพ่อขอบคุณแม่นะครับนะครับที่ให้กำเนิดลูกชายมานะครับอันสร้างสิ่งดีๆให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนะครับ
แม่น
ขอให้คุณยาย อายุมั่นขวัญยืนนำลูกนำหลานไปโดนๆครับ
จ้าขอให้คุณยายลบมีสุขภาพแข็งแรงจ้า
แม่นนะครับ นะครับแต่ว่าปบ่พอบ่ยังนำนั่นล่ะก็เหลือแต่แม่กับเอื้อยอ้ายน้องนุ่งนะครับกับลูกกับเมียนี่ล่ะพอได้อยู่เป็นที่ปรึกษาให้กำลังใจอยู่นี่นะครับพี่น้องเรานะครับขอบคุณอีหลีนะครับ
ขอบคุณ
<laughs> บ่มีแนวบ่มีแนวใดสิเว้า <laughs> นี่ล่ะเพิ่นว่าอันนั้นก็ดินเข้าตาเจ้าของมันเอาออกยากเพิ่นว่ามันบ่เคยเข้าตาผู้อื่น
มีแนวใดสิเว้าบ่กล้าถ่าย <laughs> ผู้เพิ่นสิว่าเด้บัดยามจังนึงก็เว้าว่าซั่นติแต่ว่าก็จะให้เจ้าของเนี่ยเพิ่นผู้เพิ่นว่า
เออ
ยามเห็นเขาเจ้าเป็นพิธีกรอยู่เทิงเวที
เออ
คือบ่เว้าจังซั่นคือบ่เว้าจังซี่ให้เจ้าของจับไมค์เขาเออ
เออ อ่า
เออเออเออ ก็ตีมวยนี่ล่ะว่า
เออ
ตีมวยกันเนี่ยเหมือนเขาตีคือบ่ตีจังซั่นคือบ่ตีจังซี่เอาอดลองไปตีบ้างได้นะ
เออ
อันนี้คือกันนั่นแหล้วให้เว้าไปก็วกไปก็วนมา
แม่นครับ
แต่ก็ลบกลับไปลบมามีแต่คำว่าขอบคุณคือเก่ากลับไปกลับมาก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องคือเก่า
ไปใส่ผ้าจักบาทก่อน
นะไปใส่ผ้าจะเข้าเด้อตอนนี้กำลังปัวอยู่ใส่ผ้ารอๆกำลังงามพี่น้องอย่าให้ได้สามอีก
ใส่ผ้า เขาว่างามเด้อเขา ใส่ผ้า
อุปัดทุ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> เบือด มื้อนี้วันเกิดคือโพดคือพ่อใส่ชุดเต็มยศคักแท้
ธรรมดาล่ะ
อ่าสิพาไปดินเป็นเลี้ยงทั้งใดมื้อนี้สิพายายเหยียบทั้งใดหลานสาวคนสวย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ต้นลูกเด้อพ่อใหญ่จะพาไปเป่าเค้กโอ้เป่าเค้ก
อาจดลูกเด้อ กับแม่น้วยนี่พากันมานี่เอ้ย
วันเกิดวันเกิดเพิ่นเป่าเค้กเจ้าของเป่าแซ่บติ
มื้อนี้ แม่
ย่างมามันเว้ยมีคนแล้วเป่า
น สิได้เป็นลูกกาดคือเก่าล่ะแต่ว่าแต่งตัวจักหน้อยกันสิพาไป ทำบุญน้อยหนึง
คือลำแท้
สิพาทำบุญไปวัดไปวัดน้อย จากข้าวล่ะเขาจังค่อยไป
เออ
ดำหน้ามันแล้วตลกกามันเราก็ต้องรับผิดชอบมันแล้วเรียบร้อยตัว
เก็บเบิดลำขาเนี่ย
เอ้ย
ย่านได้เถือกเบญจเพาเหยียบเอายักบาทอยู่
เมื่อคืนก็เหยียบไปแล้วสองโอ้ลบหนึ่งแล้ววานก็เมื่อวานมันเหยียบให้แม่ลำเผา <laughs> ยึดภาษาว่าผัว
อืม
เอาไว้ใต้ตีนอะไรตัว
นั่น
แต่มาสิยาก
เป็นซั่น
<laughs> คุณเอียงกับเพิ่นว่าคุณคุณ
โอ้ย
คุณเมียยกใส่หัวคุณผัวเอาไว้ดากโอ้คุณเมียเอาไว้หัว คุณผัวเอาไว้ดากเพิ่นว่า
เจ้ เป็นซั่น
บัดนี้เอาคือว่าจังซั่นเนาะผู้ผัวว่าเอาคุณเมียเอาไว้หัวเมียน่ะเฮ็ดหมอนเฮ็ดหยังแม่นบ่
อืม
เอาไว้ทั้งหัว แต่คุณผัวเอาไว้ดากผัวเนี่ยไปไปเลี้ยไม้ เลี้ยนี่มาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซาน
ให้นั่ง
ไว้ถ้าให้นั่งให้อยู่เฮ็ดเตียงเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ความหมาย จังซั่นเลยอยู่ดากแต่ว่าคุณเมียนั่นเอาไว้หัวเพราะเมียยัดหมอนเด้
อื
ยัดหมอนยัดผ้าห่มผ้าหยังผู้เมียเด้เป็นผู้เฮ็ดน่ะ
ม อืม
เป็นเสียผ้าหน้าแพรตะกี้เขาเจ้าตำเขาเจ้านี่เนาะแต่ว่าพุ่นผัวไว้ดาก
อ๋อ
อาบแล้วเด้หอมบ่
อื ม
<laughs> นี่สาเหตุของ
โอ้ยมันหอมแม่เพิ่น
โอ้ย
โอ้ยเฮ็ดหอมไหมดูหอมไหมดู
ว่าไทยเห็นดอก
เจ้
ว่าไทยเห็นดอกคุณ อืม
งานรีดผม
อืม
เออนางงานที่ผม
ย่างมาทางนอกเหม็นหูเน่าคน เหม็นหูเน่าคนเด้
ที่เป็นสั้น
อืม คนที่หยอจังนั้นก็หยอต้นต้นนั่น
บ่หยอดอกกินเป็นเอ้าบ่ได้อุ่นเขาไว้
โอ้ยลืม
เอาแม่นโอ้ตาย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 แม่น้อยเราอุ่นเข่าไว้แม่น้อยเราอุ่นเข่าไว้ เบอร์โลดเฮ็ดโลดวันเกิดเจ้าของก็เฮ็ดโลดบ่เป็นอีหยังดอก อืม
เด็กใส่
เขา
แม่เป้า
ฮะ
แม่เป้าใส่แม่เพื่อน
เฮ้ยเจ้าของนอนหลับเนาะเขาก็ใส่ให้ตัว <laughs> ผู้ใดใส่แพมเพิร์สให้ว่าถ้าแม่เผานี่ล่ะใส่ยันนอนตื่นสวยเจ้าของยันเหี่ยวใส่ อันนี้เด้
หากิน
นี่เด้สุขสันต์วันเกิดนี่กินบักนัดนี่ก็ได้ดอก
โอ้ กินบักนัด เป่าบักนัดติ
<laughs>
เป่าบักนัดเป่าบักนัด เป็นมื้อคล้ายวันเกิด
อันนี้วันคล้ายวันเกิด
ยี่สิบเอ็ดมิถุนาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเก้า
วันที่ <laughs> อย่าปาก
เฮ็ดปะ
อย่าเว้าแห้งปานนั้น <laughs> อย่าปากเว้าแห้งปานนั้นติ
โอ้ตี
วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
ใกล้และล่ะใกล้ฮอดวันเกิดแม่ลำเภาอีกแล้วล่ะ
แม่นแต่ว่าของแม่ลำเภานั่น
เดือนสิงหา
วันที่สามสิงหาไอ้หนุ่มเราจำได้คือตายเลย
โอ้ติ
ไอ้หนุ่มจำได้กู
พี่ผมจะว่าก่อน
<laughs> อีตัวสิพาไปวัดสิพาไปวัด ไปวัดแล้วเราก็สิได้ไปทำงานคือเก่าหั่นล่ะวันเกิดกับวันหยังก็ทำงานเหมือนเดิม
ขั้นหัว
เกิดไห้ว่าแม่นตีเกิดมาไห้ว่าแม่น
<laughs> กันให้บางดูอยากถือค้อน
เออ
<laughs>
ว้าดอกไม้มันงามเลยเนี่ย
เกิดมาก็ต้องไห้ตัวแต่เก่า
ดอกไม้งามโพดล่ะไปไปถ่ายใส่ดอกไม้ก็ได้
เก็บมาดิ
วันเกิดก็เห็นดอกไม้ดอกไรก็อยาก อยากอันนี้น้ำโอ้มีอันนี้ตัวละสัน มีอันอันอารมณ์สุนทรลีลีอยู่ตัว นี่
ธรรมดาก็ลงทงลงทางหาใจเบ็ดใจ
แม่นแต่ว่าแต่มื้อนี้วันพิเศษในจักหน่อยก็เลยพัฒนาพาเพิ่นไป
แม่ ไปวัดไปว่า
เอาเลยสิไปวัดไปว่าไปทำบุญในจักหน่อย
บรรยากาศนี่มันเช้าดีดีไหมพี่น้องเฮานะครับ
อืม เอาปะทุ
อากาศดี
ตะกี้อันดอกอันจังซี่ เพิ่นเฮ็ดอีหยังก่อยามลงวัดเพิ่นนั่น
เก็บไปใส่เกียร์กันเลย
บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาต้นคันมอนมาเฮ็ดแม่พ่อเพิ่นคอยเหลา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 แหมเพิ่นเฮ็ดต้นนี้เขาเจ้าเอิ้นต้นอีหยังก่อต้นบาน
อืม อืมต้นนี้
บานซื่อเอ้า บานชื่น
อืม กันดาลักมือหัว
ต้นบานชื่น แล้วก็ตะกี้แต่สมัยตะกี้ มักปลูกต้นนั้นนี่แหละแต่ซุมื้อนี้นั่น มันลืมข้าว ต้นบานบ่รู้โรยหน่อยหนึงแต่ว่านี่ต้นบานชื่นอุ้ยงามแฮงอีหลีพี่น้อง งามงามหลายดูตรงนี้ บอกพี่น้องเฮาซะเพราะว่า ว่าเฮาเฮาสิได้ไปวัดกันแล้ว
ขออนุญาตพี่น้องครับไปวัดนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคลิปนี้ขอบคุณเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของผมนะครับสุดท้ายไปมืออ้ายน้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับสัญสัญญาว่าสิสรรสร้างคลิปดีๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน
ครับ
ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีค่ะ Happy birthday to you.